การที่ได้มีโอกาสมาเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ เป็น inspiration ให้ตัวผมเองเนี่ยทำงานให้กับกระทรวงพมให้เต็มที่มากยิ่งขึ้น การที่จะไปต่อสู้ให้กับพี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุเหล่านี้ ถ้ากระทรวงพมไม่ดูแลเขา แล้วใครจะดู เรามีผู้สูงอายุอยู่ สิบสามจุดห้า ล้านคน และในอีกปี สอง ปีจะเป็น สิบสี่จุดห้า ล้านคน เราจำเป็นต้องใช้สรรพกำลังของทุกๆหน่วยงานเข้ามาเพื่อดูแลพี่น้องผู้สูงอายุเพื่อป้องกันไม่ให้เขากลายเป็นกลุ่มเปราะบาง ทางพมของเรานั้นจะมีอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่จะเข้าไปช่วย support ตอนนี้เองเราก็มีนักบริบาลและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุเป็นอาชีพสามารถมีเงินตอบแทนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเข้าไปช่วย support ได้ เราจะผลิตให้ได้หลักพันจะกระจายไปอยู่ตามภาคต่างๆของประเทศไทย เพื่อที่ทำให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นครับว่าการดูแลพี่น้องผู้สูงอายุนั้นไม่ใช่ภาระในทางตรงกันข้ามจะเป็นหนึ่งในอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ ดังนั้นกระทรวงพมเราให้ความสำคัญกับการดูแลป้องกันมากกว่าการแก้ไข เพราะว่าการป้องกันนั้นใช้งบประมาณใช้กำลังน้อยกว่า นี่คือสิ่งที่เราทำอยู่ภายใต้นโยบาย ห้าคูณห้า ฝ่าวิกฤตประชากรครับ มั่นใจครับว่านโยบายที่กระทรวงพมเรามีนั้น และกำลังทำอยู่ขณะนี้เรามาได้ถูกทิศถูกทางแล้วเพราะว่าการให้ความสำคัญการดูแลเอาใจใส่กับพี่น้องผู้สูงอายุนั้นจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นแข็งแรงทั้งร่างกายทั้งจิตใจ เราต้องการให้ติดบ้านและติดเตียงให้สั้นที่สุดเพื่อที่จะไม่ลำบากแก่ตัวผู้สูงอายุเองแล้วก็บุคคลรอบข้าง แล้วก็อยากจะฝากไปถึงคนรุ่นใหม่ครับอย่าลืมวันหนึ่งในชีวิตของท่านท่านจะต้องอายุเจ็ดสิบ ท่านจะอยู่กับใครท่านจะอยู่อย่างไรการเตรียมตัวที่จะแก่ท่านต้องเตรียมตัวตอนที่ยังไม่แก่เพราะแก่แล้วเตรียมตัวไม่ทัน ขอให้ดูแลคนที่รักของท่านให้ดี บ้านใดนะครับมีปัญหาคิดอะไรไม่ออกโทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ครับศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนกระทรวงพมเราพร้อมรับสายท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมที่จะดูแลนะครับแล้วก็คอยแก้ไขปัญหาให้กับทุกๆท่านได้ครับ